สวัสดีครับพบกับอาจารย์พัฒนะครับ ก็วันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาส่องหุ้นกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์กันนะครับ มาดูภาพรวมของเซ็ตเนาะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็ต้องเรียกว่า ตัวเซ็ตเนี่ยไม่ค่อยไปไหนนะครับ ตัวเซ็ตไม่ค่อยไปไหน เพราะว่า หุ้นใหญ่เนี่ยก็โดนเทนะครับ ส่วนใหญ่ก็ ตอนนี้นะครับก็ไปอยู่พวกหุ้นเล็กกันนะครับ อย่างตัว SS นะครับนี่ ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ หรือ MAI นะฮะ นี่ MAI นะครับก็เริ่มเป็นขาขึ้นในหลายตัวกันเลยทีเดียวนะฮะ โอเคก็คือเหมือนหุ้นเนาะนะครับ เริ่มย้ายกลุ่มนะครับ จาก หุ้นขนาดใหญ่นะครับ เข้ามาเป็นหุ้นเล็กมากขึ้น แต่ตัวที่น่าสนใจนะครับก็คือกลุ่มพวก อิเล็กทรอนิกส์นะฮะ อิเล็กทรอนิกส์เป็นหุ้นที่ ต้องเรียกว่า peak นะครับในช่วง ปีที่ผ่านมานะครับ เดี๋ยวก็มาดูว่ามันจะยังไปต่ออยู่ไหมนะครับนี่ SVI นะก็ยัง เติบโตได้นะครับ เติบโตได้ วันนี้ก็เอาบทวิเคราะห์นะครับของ กสิกรนะครับ มาฝากว่า เป็นยังไงกันบ้างนะครับ แล้วเขาก็ คาดการณ์นะครับ คาดการณ์กำไรของ แต่ละตัวมาให้ด้วยนะครับ ก็ยัง โตแหละนะครับ แต่ว่า โตไม่ได้เยอะนะครับ เหมือนตอน Q1 มา Q2 นะครับ กำไรนะครับ ก็ยังโตนะครับ แต่เดลต้าก็ยังโต เพราะว่า เดลต้าเป็นอิเล็กทรอนิกส์ค่อนข้างเฉพาะทางนะครับ เพราะว่า ไปเน้นทางคลาวด์นะครับแล้วก็ EV นะครับ ที่เป็น กำลัง growth กันอยู่นะครับ โอเค ทีนี้นะครับ เรามา ดูกันเนาะนะครับ โอเค ก็กำไรนะครับ กลุ่มอิเล็กถือว่า ดีมากนะครับ แนวโน้มนะครับ มาดูปีนี้ว่าเป็นยังไงก็ พอเศรษฐกิจชะลอตัวเนาะนะครับ ตัวยอดขายพวกเซมิคอนดักเตอร์นะครับ ก็น่าจะเริ่มมีการ drop ลง แต่ว่าเนี่ยนะครับ เดลต้านะครับ โยงกับ EV แล้วก็ Cloud เขาเลยโตมากกว่าเพื่อน เห็นราคาก็เลยค่อนข้าง peak หน่อยนะครับ โอเค ก็ต้องเรียกว่าราคาอันนี้เขามองว่านะครับขึ้นมา รองรับระยะสั้นแล้วนะครับ ก็ต้องอาจจะต้อง ระมัดระวังนะฮะ แล้วเดลต้าเนี่ยส่วนใหญ่จะมี PE ที่ค่อนข้างแพงนะครับ ก็ยังงงนะ <laughs> ว่าแพงอะไรขนาดนั้นนะฮะส่วนใหญ่บทวิเคราะห์นะครับ ก็มักจะ ไม่ค่อยให้ valuation มันเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า กังวลไงนะครับถ้าเกิด PE สูงไปนี่จะอะไรยังไงหรือเปล่านะครับ โอเค แต่กำไรเขาก็โตเด่นสุดในกลุ่มจริงๆนะครับ วันนี้นะครับ PE 80 เอ้ย 67 นะครับ ปีหน้าน่าจะเหลือ 53 สูงไหมก็ยังสูงนะครับ แต่ด้วย ROE ที่สูงก็ยังพอก้อมแก้มก้อมแก้มไปได้นะฮะ มีที่กำไร drop นะครับ ตัวหนึ่งก็คือจะเป็น SVI นะอันนี้มีกำไรพิเศษ นิดหนึ่งมั้งนะครับ นอกนั้นก็กำไรก็มีการเติบโตได้อยู่นะฮะ อันนี้เป็นที่บอกนะว่าในกลุ่มนะครับอิเล็กก็คือเป็นกลุ่มที่ peak ที่สุดนะครับ ใครซื้อไปก็ชีวิตสดใสนะครับ ส่วนหุ้นกลุ่มอื่นก็แย่ๆไปนะเดลต้านี่คือถือว่า สุดจัดนะฮะประหลัดบอกจริงๆนะครับ รองด้วย SVI ส่วน HANA KCE นะครับ ยังไม่ค่อยวิ่งเท่าไหร่ เพราะว่า กำไรเขาก็ไม่ได้โตมากมายอะไรนักนะครับ มาดูกำไรไตรมาส3นะครับไตรมาส4เป็นยังไงก็ เดลต้านะฮะกำไรก็เพิ่มขึ้นมาเยอะแยะมากมาย แต่ว่ายังทรงๆอยู่นะครับ โอเค ก็ต้องเรียกว่า ถือว่าใช้ได้เลยนะฮะ ฮาน่านะครับ ยังมีการเติบโตนะครับ อันนี้เป็นสินค้าประเภทพวก RFID นะครับ ก็ ฟื้นขึ้นมานะฮาน่าก็ได้กันไปนะครับ โอเค แล้วก็ KCE นะครับ KCE นี่มาจาก GPM ลดลงนะฮะ แล้วก็กำไรทางยุโรปนะครับ เพิ่มฟื้นนะครับ แล้วก็ SVI เนี่ย เขามีลูกค้านะครับในมือค่อนข้างเยอะนะ มาดูไตรมาส 4 นะครับเขาต้องเรียกว่า เดลต้าก็ยังโตต่อฮาน่าก็ยังเติบโตได้อยู่นะครับ จากเงินบาทอ่อนแล้วก็แต่กระทบค่าไฟสูงขึ้นนิดนึงนะครับ โอเค KCE นี่รู้สึกจะกำไรทรงๆนะครับSVI นะครับ อันนี้เริ่มจากฐานสูงนะครับ เพราะว่าปีที่แล้วมีFX นะครับ ก็คือเรื่องของค่าเงินนะ โอเค เพราะฉะนั้นคนที่บวกจี๊ดๆนะครับ ก็จะมี ตัวเทปถ้าเป็น YOY ครับก็เป็น Delta HANA KCE นะครับ SVI ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ปีที่แล้วเขาก็มีกำไรพิเศษเยอะแยะเหมือนกันนะครับ โอเค ค่าเงินเริ่มแข็งนะครับ ค่าเงินเริ่มแข็งก็ กำไรนะฮะก็ถือว่าน่าจะพอ ก้อมแก้มไปได้นะ มาดูแนวโน้มอุตสาหกรรมนะครับ จริงๆ ถ้าไปดูเนี่ยเราจะเห็นว่า มันเริ่ม drop นะครับ ตั้งแต่เดือน 8 เดือน 9 นะเพราะนั้นแสดงว่า ราคาเนี่ยมันอาจจะ ถึงจุด peak ไปแล้วหรือเปล่านะครับ ทีนี้มาดูdemand นะครับอยู่ที่ไหน ก็ สื่อสารนะครับ อยู่ที่ มาใช้ในคอมนะครับ consumer 12 อุตสาหกรรม 12 Auto 11 1 ก็คือภาครัฐนำมาใช้นะครับ โอเค sales growth นะครับ อันนี้ก็จะมีหลายคนมาคาดการณ์นะครับ เขาก็มองว่าปีหน้านะครับไม่ใช่ปีหน้า 23 คือปีนี้แหละนะครับ อาจจะ ยังไม่ค่อยเยอะมากมายนะครับ โอเค ส่วน inventory นะครับ ก็เริ่มตุนกัน เยอะแยะมากมายนะครับ ปัญหาก็คือให้คุณตุนเยอะไปหรือเปล่านะครับ โอเค ก็ ต้องเรียกว่าขาลงนะครับ มองส่วนใหญ่มองเป็นขาลง แต่ว่า เขาก็มองว่า เฮ้ย ตรงนี้แหละ bottom แล้วนะครับ เดี๋ยวจีนอะไรก็ เปิดเมืองนะครับกำไรก็น่าจะ เริ่มกลับมาแหละนะครับ ประมาณนี้ ก็ยานยนต์สำหรับ cloud นะครับ ปัจจัยลบก็คือสมาร์ทโฟนกับ PC ยานยนต์ cloud นี่ นึกถึงเดลต้าเลยนะเพราะว่าสินค้าหลักเขาก็ไปอยู่ใน 2 กลุ่มนี้แหละนะครับ โดยเฉพาะพวก EV นะครับ แล้วก็ใน cloud นะครับ โอเค แต่ว่า สมาร์ทโฟน PC เนี่ย drop ลงเพราะว่าเศรษฐกิจเริ่ม drop นะครับ อันนี้ใครอยากได้ paper นะครับ ก็เปิดพอร์ตกสิกรนะครับ แล้วก็เข้าไปโหลดได้เลย นะฮะสมาร์ทโฟนนะครับอาจจะโตแหละ แต่โตช้าลงนิดนึงนะครับ PC ก็ยังโตอยู่นะครับ แต่น่าจะเริ่ม drop ลงไปนะฮะ รถยานยนต์นะฮะนี่ยังโตอยู่นะครับ นี่แล้วก็ ยานยนต์เนี่ยมีปัญหาก็คือชิปขาดแคลนนะครับ พอชิปตอนนี้จีนเริ่มเปิดเมืองแล้วอะไรแล้ว supply chain ก็น่าจะกลับมาปกติได้นะครับ ปัญหาชิปขาดแคลนก็น่าจะ drop ลงไป EV ฮะปีหน้านี่ก็ยัง มีการเติบโตได้อยู่นะครับ เพราะถือว่าเป็น megatrend จริงๆ cloud ฮะก็ยังมีการเติบโตได้อย่างต่อเนื่องนะครับ คือแบบ ใครๆก็ต้องใช้นะครับ มันเยี่ยมจริงๆ เขาก็เลยบอกว่าดีนะครับกลุ่มนี้ แต่อาจจะดีดีไม่สุดนะครับ แต่ว่า มีเรื่องที่มาช่วยนะครับ ก็คือเรื่องของจีนเปิดประเทศนะครับ เดี๋ยวพอจีนเปิดประเทศนะครับ อะไรอะไรก็น่าจะ เริ่มดีขึ้นการบริโภคมากขึ้น ใช้มือถือใช้คอม พวกนี้มากขึ้นนะครับ กลุ่มการใช้ชิป นะครับ ก็น่าจะ ดีมากนะครับ โอเค ในแง่บวกนะครับ ก็คือแรงกดดัน ก็น่าจะจบไปแล้วนะครับ เพราะว่า เศรษฐกิจก็ชะลอแล้วอะไรแล้วนะครับ ชีวิตก็น่าจะ สดใสนะครับ ชีวิตก็น่าจะสดใส แล้วก็พอ หุ้นกลุ่ม tech มานะครับ เดี๋ยวกลุ่มอิเล็กเนี่ยก็จะต้องตามมาด้วยนะครับ เดลต้าครับปรับเพิ่มประมาณกำไรเนาะฮาน่าไปปรับลดกำไรซะอย่างนั้นนะครับ อ๋อเนื่องจากอัตราแลกเปลี่ยนนะครับ โอเค แล้วก็ อาจจะโตได้นะเพราะว่าได้ลูกค้า ใหม่นะที่เมืองจีนเข้ามานะครับ แล้วก็ KCE เนี่ยจะไม่ค่อย สวยเท่าไหร่นะครับ SVI ก็ อาจจะโตไม่เยอะนะครับ ต้องเรียกว่ามุมมองเนี่ยมีความเป็นบวกนะครับแต่ก็ยังขอบอกให้ ระมัดระวังนะครับบอกให้ระมัดระวังนิดนึง อันนี้เป็น PE เหมาะสมนะครับ Target PER มาจากการคำนวณว่า Fundamental ประมาณขนาดนี้นะ PE เหมาะสมควรจะ อยู่เท่าไหร่ดีนะครับเนี่ยบางคนก็อยู่ค่า mean นะครับ KCE อยู่ค่า mean นะฮะ แล้วก็ HANA นะก็อยู่ใกล้ๆค่า mean แต่ Delta เนี่ย ทะลุไปแล้วนะครับ SVI นะครับก็อยู่ ใกล้ๆนะครับ เยี่ยมจริง นะ ก็ลองไป ดูเล่นกันได้นะครับก็ถือว่า ไม่แย่นะฮะกลุ่มนี้มาดูกราฟกันบ้างนะฮะ Delta อันนี้ก็บอกว่ายังโตอยู่นะตลาดก็ ใช้คำว่าโหดเกินนะฮะ คนไล่ซื้อแบบ ซื้อกันโหดๆจุกๆนะตราบใดที่ กำไรยังบินอยู่นะครับเขาก็จะมานะครับ ฮาน่าอันนี้ก็เป็นหุ้นที่กสิกรแนะนำเนาะนะครับก็ยัง แหมเป็นขาขึ้นที่ มีความสวยงามเนาะนะครับ Net Buy Volume ก็ยังอยู่นะครับมีความ ยอดเยี่ยมนะ KCE อันนี้เหมือนเขาจะแบบ เป็นกลางๆนะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่ว่ากราฟก็ ถือว่ามาตามกลุ่มนะครับ แล้วก็ HANA Delta SVI นะครับ อันนี้เขาจะมองว่ากำไรอาจจะ drop ลงนิดนึงนะฮะ ราคาหุ้นก็จะ drop ลงไปหน่อยนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าครับสวัสดีครับ